สบายดีสวัสดีครับวันนี้จะพาทุกคนมาแอ่วกันในเมืองแพร่มากินก๋วยเตี๋ยวร้านเด็ดที่การันตีโดยพ่อค้าแซ่บอยากจะบอกว่าแซ่บถึงใจขนาดครับ
วันนี้เรามาขายก๋วยเตี๋ยวกันฮะ
แม่นละครับร้านนี้การันตีโดยพ่อค้าแซ่บแต้ๆครับแซ่บขนาดไหนก็ฮือดูความแซ่บของน้ำพริกกันละกันครับและตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
ก๋วยเตี๋ยวปอตองนะครับทุกคน
แม่นละครับร้านก๋วยเตี๋ยวปอตองนั่นเอง ซึ่งปอตองแปลว่าสามตอรวมกันนั่นเองครับ ทางไปร้านก็บ่ยากครับ มุ่งหน้าสู่ถนนกาดน้ำทอง ก่อนถึงเซเว่นสาขากาดน้ำทองหันมาทางซ้ายมือก็จะเจอร้านปอตอง พร้อมแล้วก็ตามกันมาเลยนะครับทุกคน เข้ามาแล้วเขาก็มาเจอกับพนักงานต้อนรับที่น่าฮักทุกคนครับในร้านร่มรื่นแล้วก็สะอาดขนาดและที่สำคัญมีเมนูให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยครับ วันนี้เขาก็จะเลือกเป็นเมนู signature ของทางร้านเลย ซึ่งอยากจะบอกว่าร้านนี้เป็นเด็ดตรงที่แคบหมูครับ ตึงกรอบตึงหอมตึงเค็มตึงหม้อตึงนัวขนาดครับส่วนวันนี้เมนูของเขาก็จะเป็นบะหมี่ขาวรวมน้ำตกแบบพิเศษพิเศษโดยท็อปปิ้งด้วยแคบหมูของทางร้านจะบอกว่าใครมาร้านนี้ต้องสั่งแคบหมูนะครับเปิดทอดสดใหม่ทุกวันเลยการันตีได้โดยช่องไปทางใดครับทุกคนครับพอน้ำซุปของทางร้านมันตึงหนัวตึงมันพร้อมกับน้ำพริกสูตรพิเศษของทางร้านซึ่งเปิดผสมผสานด้วยสูตรภาคใต้และก็สูตรภาคเหนือจึงได้มาเป็นน้ำพริกสูตรนี้และบ่มีไข่เหมือนและบ่เหมือนไข่ตัวครับเครื่องครัวเปิดมีทั้งไก่ตุ๋นและหมูตุ๋นหมูสดลูกชิ้นหมูมีหมดครับและแคบหมูกรอบๆถ้วยละสามบาทเองครับพรีเซนต์ครบทุกอย่างแล้วเอากับมาโคเลโคเลน้ำพริกให้มันเข้ากันใส่พริกขั่วให้น้อยมันหอมหอมให้มันเต้ดังกันไปข้างนึงเลยพร้อมแล้วเอามาโซกกันเลยครับทุกคนบอกว่าเวลากินก๋วยเตี๋ยวก็กินกำใหญ่ๆในขนาดไหนก็คือพอปีนี่ครับมันแก้นตายกันไปข้างนึงเลยนอกจากนั้นน้องปีนเป็นกระบยอมสูตรของเปิ้นต้องใส่แคบหมูท่วมๆถ้าบ่ท่วมเปิ้นว่าบ่ใจสูตรเปิ้นในการพิสูจน์ความล้ำหมดล้ำต้องพอน้องปีนโนเตอร์เต็มปากเต็มคำปีว่าน้องจีเกี้ยวน้องอาจจะลื่นไปเลยนอกจากนั้นแล้วทางร้านก็จะมีเมนูกากแซ่บตีรสชาติบ่เหมือนไข่แต่อร่อยขนาดครับสักกำหนึ่งถ้วยน้องก็จะหมดลึกหมดลึงเนี่ยครับสมกับว่าความอร่อยขนาดแต่ๆเนี่ยครับอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆอยากขึ้นไปลองร้านไหนก็คอมเมนต์กันมาครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องไปตังใดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย